สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ เปิดโปงความจริง วันนี้คือ EP 2 ของเรื่องราวผู้นำกัมพูชา ที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดคนหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในตอนแรกเราได้เล่าถึงช่วงวัยเด็กที่แร้นแค้น การเข้าร่วมกับเขมรแดง และการตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่ทำให้ฮุนเซนหนีออกจากเขมรแดงไปยังเวียดนาม ก่อนจะกลับมาในฐานะผู้นำรัฐบาลที่เวียดนามหนุนหลัง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกช่วงเวลาที่ฮุนเซนเริ่มสร้างอำนาจของตนเองจนมั่นคง และขยายอิทธิพลให้ครอบงำทั้งการเมืองกัมพูชา หลังปี 1979 ฮุนเซนได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แม้จะยังหนุ่มและถูกมองว่าเป็นเพียงตัวแทนของเวียดนาม แต่เขาก็ใช้โอกาสนั้นสร้างเครือข่ายอย่างรอบคอบ ฮุนเซนค่อยๆ รวบรวมกองกำลังที่จงรักภักดีไว้ในมือ ใช้ทั้งรางวัลผลประโยชน์และความหวาดกลัวเป็นเครื่องมือ เขาเข้าใจดีว่าหากจะอยู่รอดในโลกการเมืองกัมพูชา ที่เต็มไปด้วยกลุ่มอำนาจและการทรยศ เขาต้องไม่ปล่อยให้ใครแข็งแรงพอจะล้มตนได้ ในทศวรรษ 1980 ฮุนเซนยังคงพึ่งพาเวียดนามในด้านการทหารและการเมือง แต่ขณะเดียวกันก็เริ่มเปิดช่องทางเจรจากับมหาอำนาจอื่น เพื่อไม่ให้ประเทศถูกรุมกดดันมากเกินไป เขาเล่นเกมการทูตที่ซับซ้อนระหว่างเวียดนาม จีนและสหรัฐอเมริกา แม้จะถูกวิจารณ์ว่าเป็นเพียงผู้นำหุ่นเชิด แต่ความจริงแล้วเขากำลังเรียนรู้ที่จะก้าวออกจากเงาของเวียดนามอย่างช้าๆ เมื่อสงครามเย็นใกล้สิ้นสุด เวียดนามตัดสินใจถอนทัพออกจากกัมพูชาในปี 1989 นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ รัฐบาลของฮุนเซนต้องเผชิญความท้าทายใหม่ โดยไร้เกราะกำบังจากเวียดนาม เขาจึงเลือกเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการเจรจาสันติภาพ ซึ่งนำไปสู่ข้อตกลงปารีสในปี 1991 และการเลือกตั้งเสรี ภายใต้การดูแลของสหประชาชาติ การเลือกตั้งปี 1993 กลายเป็นบททดสอบครั้งสำคัญ พรรคประชาชนกัมพูชาของฮุนเซน แพ้ให้กับพรรคฟุนซินเปกของเจ้าชายนโรดมรณฤทธิ์ แต่ฮุนเซนไม่ยอมปล่อยมือจากอำนาจ เขาใช้การเจรจาผสมกับแรงกดดันทางทหาร บีบให้ต้องจัดตั้งรัฐบาลผสม และตัวเขาเองก็ได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีร่วม นี่คือภาพชัดเจนว่าฮุนเซนไม่เคยยอมเป็นผู้แพ้ในเกมการเมือง และพร้อมใช้ทุกวิถีทางเพื่อรักษาอำนาจของตน ตลอดทศวรรษ 1990 ความขัดแย้งระหว่างฮุนเซนและรณฤทธิ์คุกรุ่น จนในที่สุดปี 1997 เกิดเหตุการณ์รัฐประหารนิ่ม ฮุนเซนสั่งกองกำลังเข้ากวาดล้างฝ่ายตรงข้าม รณฤทธิ์ต้องหนีออกนอกประเทศ เหตุการณ์ครั้งนั้นเต็มไปด้วยการปราบปราม การจับกุมและการสังหารผู้สนับสนุนฝ่ายค้าน แม้จะถูกนานาชาติประณามอย่างหนัก แต่ผลลัพธ์คือฮุนเซนครองอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จ และจากนั้นไม่มีใครในกัมพูชาที่แข็งแรงพอจะโค่นเขาได้อีก นับจากปี 1998 เป็นต้นมา ฮุนเซนก้าวขึ้นเป็นผู้นำที่แท้จริงของกัมพูชา ระบบอำนาจส่วนบุคคลค่อยๆ ถูกสร้างขึ้นอย่างมั่นคง ทั้งกองทัพ ระบบราชการและเศรษฐกิจ ล้วนถูกผูกโยงเข้ากับตระกูลและเครือข่ายของเขา การเมืองกัมพูชากลายเป็นสนามที่ถูกควบคุมโดยพรรคประชาชนกัมพูชาอย่างแน่นหนา EP 2 ของเรื่องราวนี้จึงสะท้อนให้เห็นว่า จากเด็กชนบทผู้ยากจน ฮุนเซนได้ก้าวข้ามความยากลำบาก ใช้ทั้งความเฉียบแหลม ความทะเยอทะยาน และความโหดเหี้ยม เพื่อสร้างตนเป็นผู้นำที่ทรงอำนาจที่สุดของกัมพูชาในยุคหลังสงครามกลางเมือง ใน EP 3 เราจะพาทุกท่านไปดูว่า หลังจากที่ฮุนเซนครองอำนาจได้มั่นคงแล้ว เขาวางหมากอย่างไร เพื่อให้ตระกูลของตนยังคงกุมอำนาจต่อไป และการสืบทอดจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก จะมีผลอย่างไรต่ออนาคตกัมพูชา หากท่านอยากรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังการเมืองและเงามืดของอำนาจ อย่าลืมติดตามเพจ เปิดโปงความจริง